สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเป็น video creator นะครับ เพราะว่าคือยุคนี้สมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่เองก็ดีนะครับ คือหันมาสนใจในเรื่องของการถ่ายคอนเทนต์วิดีโอกันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับที่เริ่มจะหันมาสนใจอย่างจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ห้า อุปกรณ์หลักๆนะครับที่ video creator ควรจะต้องมีครับ อย่างแรกเลยนะครับมันก็คือกล้องนั่นเองครับ คือแน่นอนครับเราทำคอนเทนต์วิดีโอนะฮะมันก็ต้องมีกล้องเพื่อถ่ายถูกไหมฮะคือจะพูดทำไม แต่ประเด็นคือวันนี้ที่อยากจะมาพูดเนี่ยก็คือเรื่องของการเลือกใช้กล้องให้มันตรงกับความต้องการตรงกับประเภทงานของเรานะครับ คือในสมัยนี้ครับเวลาเราเลือกกล้องสักตัวหนึ่งในการทำงานของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะไปมองเรื่องของ คุณภาพของไฟล์ไปมองเรื่องของ ศักยภาพความละเอียดของภาพถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ไหมถ่าย Full เอช ดี ได้ไหมถ่ายเป็นสียังไง แปด บิต หรือว่า สิบ บิต คือบางทีมันอาจจะเกินความจำเป็นไปนะครับ ถ้าจะให้แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาทำคอนเทนต์หรือว่าอยากจะมาเป็น video creator นะครับ ผมว่าขนาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ อันนี้พูดถึงกล้องนะฮะ คือผมว่าความสะดวกสบายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยนะครับ ที่ทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์ได้มากขึ้นทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ คุณลองคิดภาพดู ถ้าสมมติเราเอ่อไปที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้แม่งสวยว่ะ อยากจะแบบยกกล้องขึ้นมาถ่ายวีดีโอสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมติคุณเลือกใช้กล้องที่มันแบบว่า ใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยแบบเป็น เป็นแบบว่า ดี เอส แอล อาร์ เป็นกล้อง mirrorless อะไรอย่างงี้เลยเลนส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เวลาคุณจะถ่ายสักครั้งเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ยังไงอ่ะ เฮ้ย ร้านนี้มันสวยว่ะ เดี๋ยวหยิบกล้องถ่ายแป๊บหนึ่งนะ ขนาดก็ใหญ่นะฮะ เฮ้ย แต่ยังไม่ถ่ายดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าร้านนี้มันค่อนข้างจะกว้าง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนส์ เปลี่ยนเลนส์นิดนึง เอาไปเลนส์กว้างๆ มันจะได้เก็บบรรยากาศได้ครบนะแป๊บหนึ่ง มา รู้สึกว่าแสงมันเยอะ เดี๋ยวเขาใส่ฟิลเตอร์นิดนึง ลดแสง ลดแสง ภาพมันจะได้แบบนวลๆ สวยๆ แป๊บหนึ่ง มา อ่า ถ่ายแล้วครับ โอเค อ่ะ พร้อมนะครับ อ่า ตอนนี้ อ้าว นะ ลืมเปิดกล้อง ผมว่ามีนะ บ่อยด้วย หลายคนนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะฮะ พอดีเลนส์เป็นเลนส์แบบว่าเกรดคุณภาพนะครับ F แบบสองนะฮะ โฟกัสไม่ค่อยเจอนะฮะ มัน ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ มันจะว่าวๆหน่อย โฟกัสแป๊บนึง โฟกัสแป๊บนึง โอ้ F ต่ำมากเลย ไม่โฟกัสเลย ยังไงดี โอเค เข้าที่แล้ว โอเค ห้า สี่ สาม อ่า สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ร้าน อ่ะ ไหลเมื่อยนะฮะ กล้องใหญ่ เมื่อย หน้าไม่อยู่ในเฟรมอีก เอ้ย แป๊บหนึ่ง อ้าว สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้านกาแฟป้า แสงหมด แสงหมดแล้วถ่ายไม่ทัน คือผมว่ามันบางทีมันอาจจะเกินความจำเป็นของเราจนเกินไปนะครับ การเลือกกล้องที่มันสะดวกสบายตัวเล็กๆอย่างเงี้ยผมว่ามัน ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มัน โอเคกว่าในการผลิตคอนเทนต์นะครับ คืออย่างเช่นแบบสมมุติเราไปสถานที่ที่เราแบบเฮ้ยอยากจะสร้างคอนเทนต์ว่ะอยากจะเล่าเรื่องว่ะอยากส่ง message ละยังไงดีเนี่ยเรามีกล้องเนี่ยเป็นดิจิตอลธรรมดาง่ายๆครับบิดปุ๊บหมุนหันมา สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอนของผมนะฮะก็ เป็นห้องนอนโง่ๆทึมๆนะครับเล็กมากเลยแล้วก็ไม่สะดวกสบายเลยซะทีเดียวนะฮะ แอร์นี่ก็ไม่ค่อยเย็นนะครับจริงๆคือมันแบบ เจ็ดแปด ปีแล้วอะก็ไม่ค่อยได้ ล้างสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็นานแล้วด้วยนะครับจริงๆวอลเปเปอร์ข้างหลังนี่ก็มันก็ แปะแล้วก็ดูดออกมาคือทำไม่ค่อยดีเอาตรงๆไม่อยากจะบ่นอะไรมากนะฮะ ทีวีไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีที่ไว้ห้องนี้ มีแค่เตียงแล้วก็โต๊ะตัวเนี้ยแค่นั้นแหละแต่ว่า อย่างน้อยนะฮะก็ถือว่า ได้ถ่ายคอนเทนต์แล้วนะครับเก็บภาพเรียบร้อย ง่ายๆสบายๆ และก็อีกหนึ่งปัจจัยเลยนะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ sensitive แล้วก็ค่อนข้างจะวัดใจพอสมควรนะครับก็คือเวลาแบบคุณไป vlog หรือว่าไปถ่าย ในสถานที่ที่มันคนเยอะๆเป็นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณยกกล้องตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยขึ้นมาถ่ายนะฮะแล้วก็แบบเผลอๆแบบบางทีเนี่ยมีลงมีลิกมีจอนะมีไมค์ติดด้วยบนหัวแล้วแบบยกขึ้นมาถ่ายแบบเนี้ยสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะโอ้โหสวยงามมากๆครับผมเนี่ยคุณพูดอยู่เงี้ย เชื่อผมไหมไม่เกินสิบวินาที สายตารอบๆเนี่ยเขาจะมองคุณเลยแบบว่า เฮ้ยใครวะเฮ้ยกูไม่รู้จักว่ะมึงว่ามันใครวะ เฮ้ยมันเนี่ยไอดอลบอกว่าแต่ว่า หน้าตาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเฮ้ยหรือว่ายูทูบเบอร์วะอะไรเงี้ยอะไรพวกนี้เนี่ยคือคุณโดนอยู่แล้วครับเพราะว่าการถือกล้องขนาดใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วก็ เอาขึ้นมาถ่ายเงี้ยมันเป็นจุดสนใจแบบที่สุดเลยอ่ะยิ่งในแบบบ้านเราอ่ะนะคืออยู่ที่ว่าคุณจะโอเคใจแข็งพอแล้วก็เอ้ยไม่สนใจกูก็ถ่ายกูไปอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าถ้าได้มันก็โอเคอาจจะไม่ติดแต่อย่างที่ผมบอกครับคือถ้ามันเป็นกล้องที่มันเล็กกว่าแล้วก็ ขนาดพกพาเหมือนมือถืออะ เราหยิบขึ้นมาถ่าย คนก็ไม่ได้มาสนใจอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเหมือนกับเหมือนเราถ่ายเล่นกันเองถ่ายแบบว่าให้เพื่อนดูถ่ายลง ไอ จี ถ่าย story อะไรเงี้ยแบบง่ายๆเงี้ย เห็นไหมมันก็ไม่เป็นจุดสนใจซึ่งนั่นเนี่ยผมว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกล้าที่จะทำวิดีโอคอนเทนต์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่สองครับก็คือเรื่องของไมโครโฟนนั่นเองนะครับแต่ว่า อ่าอันนี้ไม่ใช่ไมโครโฟนนะฮะ อันนี้เป็น Dead Cat นะครับ พอดีไมโครโฟนผมติดอยู่ใช้อยู่มีอันเดียวด้วยนะฮะ ก็เลยไม่ไม่รู้จะหยิบมาถ่ายยังไง เอาเป็นว่าสิ่งสำคัญอันดับสองนะครับในการอ่าเป็น video creator การสร้างสรรค์คอนเทนต์วิดีโอเนี่ยก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะครับ เพราะว่าในการดูวิดีโอนะครับ สิ่งที่คุณสื่อสารออกไปให้กับคนดูเนี่ยมันมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้น ก็คือภาพแล้วก็เสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอบางวิดีโอเนี่ยภาพอาจจะสวยก็จริงนะครับ แต่ถ้าเสียงของมันเนี่ยมันอู้อี้ฟังไม่ชัดบ้าง เสียงไม่มีคุณภาพบ้าง มันจะกลายเป็นวิดีโอคุณภาพแย่ไปเลยนะครับ ถ้าเสียงของคุณเนี่ยไม่โอเค ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมี message หรือว่าข้อความที่คุณอยากจะส่งออกไปให้กับคนดูนะครับ พร้อมกับภาพเนี่ย ถ้าเกิดว่า message นั้นเนี่ยมันออกไปแบบไม่ชัดอะ เสียงมันไม่ชัด อะไรมันไม่ชัด แล้วก็มันฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย จากอย่างที่บอกคุณก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารไปได้ถึงคนดูได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ คุณภาพของวิดีโอของคุณเนี่ยมันก็จะถูก drop ลงมาด้วย ทั้งๆที่บางทีเนี่ยภาพของคุณสวยมากเลยนะ แต่เสียงเนี่ยมันไม่โอเค คนอื่นผมไม่รู้ว่าให้ความสำคัญกับเสียงมากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยครึ่งๆเลย ภาพ ห้าสิบ เสียงอีก ห้าสิบ อย่างที่สามครับ นั่นก็คือตัว mini tripod นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นตัว Joby Gorilla Pod ก็ได้นะครับ ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญพอๆกับกล้องสำคัญพอๆกับไมค์เลยนะครับ ยิ่งในกรณีที่คุณเนี่ยเป็นประเภท solo video creator นะครับ คือไปไหนมาไหนคนเดียวทำงานคนเดียวอะไรเงี้ย คือถ้าคุณไม่มีเจ้าตัวนี้เนี่ย ภาพที่คุณได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีมิติมากๆเลยนะครับในการออกไปถ่ายคอนเทนต์อะไรแต่ละอย่างนะฮะ คือมันจะมีอยู่แค่สองแบบเท่านั้นก็คือเป็นแบบ point of view อ่ะ คือคุณถือกล้องนะครับเนี่ย แล้วก็เดินนะครับ บล็อกไปเรื่อยๆ ถือถ่ายไปเนี่ยโอ้ตอนนี้เราเจออะไรเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่คุณจะได้ก็คือการถือเนี่ยบล็อกตัวเองอย่างเงี้ย มันจะมีแค่สองมุมนี้เท่านั้นที่คุณได้นะ มันจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน คุณจะเอาไปยังไงอะฝากคนอื่นถ่ายเหรอหรือว่ายังไง มันไม่ได้อะคุณจะเอาไปวางกับพื้นอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายมันมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่เห็นหน้าคุณอะมันองศาอะไรมันก็ไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเจ้าตัวเนี่ย Gorilla Pod นะครับ หรือจริงๆเป็นแค่ mini tripod ก็ได้นะครับ ง่ายๆเนี่ย มันจะสามารถทำให้คุณได้มุมภาพที่มันหลากหลายขึ้น ยิ่งถ้าสมมติคุณเป็นยูทูบเบอร์หรือ content creator สายแบบไปร้านกาแฟไปร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับ อยากจะหามุมถ่ายเนี่ย ถ่ายตัวเองตอนนั่งกินอาหารรีวิวไปพูดกับกล้องไปอะไรแบบเนี้ยคือมันสำคัญมากเลยนะ และอย่างหนึ่งคือการที่คุณมี mini tripod แบบเนี้ยคุณสามารถที่จะตั้งกล้องไว้ แล้วก็อาจจะแบบเดินไปอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาหากล้องสร้างเป็น action สร้างเป็น movement อะไรแบบเนี้ยให้วิดีโอของคุณดูมีมิติมากขึ้นได้แบบเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกหนึ่ง item ที่คุณควรจะต้องมีนะครับ อย่างที่สี่ครับ แน่นอนว่าคุณเป็น video creator คุณถ่ายมาคุณก็ต้องตัดต่อนะครับ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่ง item สำคัญเลยนะครับสำหรับ video creator แบบเรานะครับ มันก็คือเจ้าโน้ตบุ๊กนั่นเองอ่ะเรียบร้อยบังหน้ากูเลย แต่สิ่งสำคัญในการเลือกโน้ตบุ๊กที่ผมว่าเหมาะสมกับการเป็น video creator การทำงานสายผลิตคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผมว่าหัวใจหลักมันก็คือเรื่องของขนาดอีกเหมือนกันนะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยก็สำคัญนะครับ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในกรณีเดียวกับกล้องนะฮะ คือถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานเป็น film maker จริงจัง เป็น video creator จริงจัง ต้องใช้งานที่แบบเป็น โฟร์ เค งานละเอียดอะไรเงี้ย แล็ปท็อปของคุณเนี่ยมันก็ต้องเป็นสเปคที่มันสูงมากขึ้นนะครับ มี performance ที่ดีมากขึ้นตามขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับ beginner สำหรับมือใหม่ที่อยากจะสร้างสรรค์วิดีโอธรรมดาเนี่ยผมว่า สเปคไม่ต้องสูงมากนะครับ สิ่งที่ควรจะคำนึงเป็นอย่างแรกเลย คือเรื่องของขนาดครับ และก็เรื่องของ portable ครับ หรือว่าความสะดวกสบายในการพกพานั่นเอง อย่างแล็ปท็อปเนี่ยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมจะแนะนำเป็น สิบสี่ นิ้วซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ายิ่งมัน portable มากแค่ไหนนะครับ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากยิ่งขึ้นที่เราจะติดเจ้าตัวเนี้ยออกไปทำงานกับเราด้วย คืออย่างตัวผมเองเนี่ยโน้ตบุ๊กเครื่องแรกที่ซื้อมานะครับ เน้นที่สเปคเลย อยากได้สเปคที่แบบว่า คิดว่าเราจะเอามาตัดต่อจริงจังด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ กด gaming โน้ตบุ๊กไป สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมาจนถึงวันนี้ ยังไม่เคยพกออกจากบ้านเลยนะ คือมันหนักมาก มันพกไม่ได้อะคือมันไม่สบายเราเลยเวลาพกไป คือใส่ในกระเป๋าที่แบบเป็นกระเป๋ากล้องที่มันมีช่องให้ใส่โน้ตบุ๊กอ่ะ ก็ใส่ไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะ คือมันลำบากมาก ซึ่งในการเป็น content creator แบบนี้ผมว่าความคล่องตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ผมว่าการที่เรามีโน้ตบุ๊กเล็กๆสักเครื่องหนึ่งที่แบบเราพกพามันได้ง่ายๆอ่ะ สามารถพามันไปได้ด้วยทุกที่เนี่ย ผมว่ามันสะดวกสบายกับการสร้างคอนเทนต์มากๆนะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกนะครับว่าเฮ้ย งั้นถ้ามันหนักมากก็ไม่ต้องพกคอมไปดิ ก็เอาไปแต่กล้อง เอาไปแต่ไมค์ เอาไปแต่ขาก็โอเคแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ในกรณีที่คุณทำคอนเทนต์ที่แบบว่ามันใช้ footage เยอะๆ อย่างการแบบเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณต้องถ่ายงานค่อนข้างจะเยอะ แล้วแบบการ์ดคุณเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยคุณถ่ายมาทั้งวันแล้วมันเต็มใบ คุณก็ต้องการแล็ปท็อปเครื่องนึงเพื่อที่จะถ่ายโอนข้อมูลเข้ามาในนี้นะฮะ อาจจะบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยกูรวยกูก็ซื้อการ์ดใหม่ดิ ก็ซื้อการ์ดอีกสองใบสามใบอะไรเงี้ย อันนั้นก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเรามีแล็ปท็อปไปด้วยเนี่ย หนึ่งเลยคุณสามารถถ่ายโอนข้อมูลจากการ์ดที่คุณถ่ายมาทั้งวันได้นะครับ เพื่อที่ว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยคุณจะได้ไป format แล้วก็ไปใช้ในวันรุ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ย อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการพกแล็ปท็อปไปด้วยนะครับ คือคุณสามารถตรวจเช็คงานได้ บางทีเนี่ยคุณเช็คงานเนี่ยเช็คแค่ในกล้องเช็คแค่ แอล ซี ดี หลังกล้องเนี่ยมันไม่พอ คือการที่มีแล็ปท็อปให้คุณได้โยนงานให้คุณได้มาเช็คงานในเครื่องคอมพิวเตอร์แบบว่าหน้าจอ สิบสี่ นิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้งานของคุณเนี่ยมันแม่นยำมากกว่านะครับ คุณจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้ถ่ายมาภาพใช้ได้ไหมเสียงโอเคไหมอะไรแบบนี้มันสามารถเช็คงานได้ด้วยนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัว external hard disk นั่นเองนะครับหรือที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่า มันมีไหมมีคำเรียกอื่นไหมไม่มีก็คือ external hard disk นี่แหละนะฮะคือหลายคนบอกว่าเอ้ยมันจำเป็นเหรอเพราะว่าเราก็มีเอ่อแล็ปท็อปอยู่แล้วที่จะไว้เก็บไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ในการทำวิดีโอคอนเทนต์จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเริ่มจะมีงานของลูกค้าหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องทำงานระดับ professional มากขึ้นเนี่ย การที่เรามีที่สำรองไฟล์อีกหนึ่งที่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับ footage ที่เราถ่ายมานะครับถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้ถูกตัดต่อยังไม่ได้ถูกเอาไป on air ยังไม่ได้ถูกเอาไป publish หรือโพสต์ลงในสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคุณควรจะต้องมีที่เก็บไฟล์เนี่ยอย่างน้อยนะครับผมแนะนำเลยก็คือสองที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเอ่อ external hard disk นะครับไว้สำรอง footage ของคุณไว้อีกหนึ่งที่เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่โคตร safety เลยแล้วก็โคตรจำเป็นเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเป็น video creator นะครับแต่ว่าไอของพวกนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีความหมายเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกไปถ่ายวิดีโอนะครับถ้าเกิดคุณไม่กล้าที่จะออกไปผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆไม่กล้าที่จะออกไปสร้างสรรค์ผลงานดีๆเจ๋งๆเนี่ยของพวกนี้ไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มีความสุขนะครับขอให้สนุกกับการเป็น video creator ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ